อ่ะ นะครับ FC ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เหลืออีกไม่นานแหละครับ เหลืออีกไม่นานเนาะ ผมก็เชื่อว่าหลายคนนะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ มาติดตามนะ ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเนาะ ที่มาให้กำลังใจนะครับเนาะ ในเรื่องนี้ ในคดีนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเนาะ ติดตามมาใช่ไหมล่ะนะ ติดตามมาดูตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้น ก็มียูทูบเข้ามาเนาะ เข้ามานะ มาถ่ายทำชีวิตของพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ แล้วก็ในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง FC ในหมู่บ้านกกกล้วยนี่แหละนะครับเนาะ ทุกคนก็ได้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อทางอะไรเนาะ ก็มีคนรู้จักเยอะนะครับ FC มีรู้จักเยอะนะ ในเมื่อมียูทูบเบอร์มาเยอะ นะ อีห่านี่ก็สกัดแล้วครับ เพราะอิจฉาเขาไงนะ เรียงรายด้วยยูทูบเบอร์ล้อมรอบนะครับ พ่อพระเอกแม่นางเอกทีนี้ มันหลายช่องเป็นร้อยๆ ช่องไงครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ ก็เกิดความไม่พอใจแหละครับพี่น้อง FC นะ เกิดความไม่พอใจก็มีการไปร้องเรียนนะครับเนาะ ถึงนายอำเภอ นายอำเภอก็มาเคลียร์นะ นะ บอกไม่ให้เข้าไปถ่ายในหมู่บ้านนะ ก็เอา ก็ทำตามที่ตกลงกันไว้นะครับพี่น้อง FC นะ ก็ให้ถ่ายในพื้นที่นี้ ไม่ต้องไปก้าวก่ายคนในหมู่บ้าน ไม่ต้องไปถ่ายติดใครทั้งนั้นนะครับเนาะ แล้วมันมาจากใครครับเรื่องแบบนี้นะ ใครเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับพี่น้อง FC นะ คนที่ออกมาเขาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ <laughs> คนที่ออกมาเขาเล่าให้ฟัง มึงคือตัวตั้งตัวตี โอ้ อีเวรนะครับนะ <laughs> อยากสกัดเขาทุกช่องทางนะ อยากสกัดเขาทุกช่องทาง โอ้ นายอำเภอลงมาได้ไปกินน้ำเย็นหลายครั้งอยู่ได้ <laughs> ไปกินน้ำเย็นหลายเทื่ออยู่เด้อครับพี่น้อง ไม่ได้ธรรมดาเด้อ <laughs> โอ้ย นะครับ บ่ว่าสามเทื่อสี่เทื่อพุ้นน่ะ เรียนเชิญไปพบน่ะนะ <laughs> บ่แม่นธรรมดานะคะนะ เอา กูก็ โอ้ย อีห่ามึง กูว่านั่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอะไร สร้างห้องพงห้องพักบัดนี้ นะ ร้องเรียนทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้ สรรพากรเข้ารัวๆ แล้วบัดนี้ หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้กูก็บ่เคยพบเคยพ้อ กูก็ได้เห็นซ้ำบัดนี้ <laughs> อีห่าตำมึงนะ มาหมดคู่หน่วยงานบัดนี้ โอ้ย นะครับ พี่น้องก็โพดบ่เหลือใดๆ เห็นไหมล่ะ เขาจ้องที่ทำร้ายเขา โดนนิดๆ หน่อยๆ จะทำเป็นตาย โอ้ อีห่ามึงนะ โอ้ย มันร้อยวันพันกว่าเรื่องนะ ตอนนั้นมันมีทุกวันนะ เรื่องราวน่ะนะ นึงเอาอันนึง นึงเอาอันนึงมาแล้ว อ้าว นะครับ พี่น้อง FC มันหลายสิ่งหลายมึง หลายอย่าง มีซุแนวอีหลีนะครับ พี่น้อง แก้ปัญหาอยู่ทุกวันนะครับ พี่น้อง FC นะ เรื่องที่จะไปเลาะเขาไปร้องเรียนเนี่ยนะ นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างในบัดนะ ฝ่ายที่จะล้อซื้อก็มีอีกบัดนี้ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมล่ะ นะ ช่วงโควิดด้วยทีนี้ เห็นไหมล่ะ นะ ก็มีนายอำเภอมาด้วยใช่ไหม วันนั้นมาคุยมาตกลงกันนะ ก็เอาที่ตกลงกันไว้ ไม่ให้ไปถ่ายที่ในหมู่บ้าน ให้มาถ่ายในเฉพาะพื้นที่ของเรา มันจะไม่มีปัญหาไง มันจะไม่มีปัญหานะครับ พี่น้อง FC เพราะอะไร อิจฉาเขา มี FC มาหา โอ้ย มีรถบัสรถทัวร์มาบัดนี้นะ มาเป็นคันรถคันรถเต็มหมดพี่น้อง FC คนขายของก็โอ้ย ฟื้นเนี่ย มันได้ขายของดีเบิดครับบัดนี้ เอาอะไรมาขายก็ได้ขายบัดนี้ กล้วยหวีละ 250 ก็ได้ขายครับบัดนี้ <laughs> อิจฉาเขาแล้วบัดนี้ คนมาเยอะไง มาให้กำลังใจไง ทำไมมึงต้องคิดว่าทำไมเขาถึงมาให้กำลังใจนะ ใช่ไหมล่ะ โพดโพร้องเรียนเนาะ หมวย อัน เอา น้ำบาดาล อันเทพื้นบัดนี้ เสาไฟฟ้าแน่ละบัดนี้ สรรพากรเขาแน่ละบัดนี้ นายอำเภอมาแน่ละบัดนี้ ว่าธรรมดาติ เทศบาลมาแน่ละบัดนี้ โอ้ย ตาย พี่น้อง FC นะ ป่าไม้ก็มาบัดนี้ ไปร้องเรียนแม้กระทั่งคนเอาผักหวานมาขาย เอาดอกกระเจียวมาขาย เห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะ เอาดอกกระเจียวมาขาย ผักหวานมาขาย ย้อนไผบัดนี้ อีโองแดง อีขี้คันคาก นะครับ พี่น้อง FC โอ้ย ใจบ่กว้างเนาะ เอ้า หีหมายังกว้างกว่าใจมัน คิดว่าจะหีหมามันน้อยมันใหญ่ <laughs> หีหมายังกว้างกว่าใจมัน เห็นไหม เขาผักหวานมาขายบัดนี้ เอาดอกกระเจียวมาขาย มึงแน่จริงไปจับไป อยู่ตลาดใบพัดนู่น จักยงจักจั่นไปจับทำไม แมงของแมงแคงไปจับเขาติ เป็นบ้ากับมันเนาะ คนก็อยู่ในพื้นที่ไงนะ <laughs> มะขามหวานหมดยัง ยังอยู่กกมันอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่กกมันอยู่ มะขามนะ <laughs> มันยังมีเวลาขึ้นนะ มันอยู่กกมันอยู่ มะขามหวาน นะครับเนาะ ไปจับสติตลาดใบพัดพุ้นน่ะ แม่นบ่ ผักหวานนั่น ดอกกระเจียวไปจั่งซั่นน่ะ แมงอันจักจั่นน่ะ แมงแคงน่ะ ไปจับสตินะ เอาเป็นบ้าจี้กับเขา โอ้ย ตายนะครับเนาะ ถ้าจะเอาผิดมันก็ผิดหมดนั่นแหละนะ ต้องอะลุ่มอล่วยให้กันสิ ของกินของนั่นมันเนาะ เอานะ ใช่ไหมล่ะ นะ แล้วยังมาเป็นบ้ากับเขาอีกวะนี้ เห็นไหมล่ะ มันหลายเรื่องหลายราวได้ครับพี่น้อง ไม่ได้ธรรมดาเด้อนะครับ <laughs> นะ มันเอาทุกอย่างนะครับ เอาทุกอย่าง เอาทุกเม็ด โอ้ กูเจ็บประสาทตอนนั้นนะ <laughs> นะครับเนาะ มันก็หลายคนด้วยนี่นะ แล้วแต่คนจะไปนี่ บางคนก็ไปถ่ายในหมู่บ้านอีก บอกจะจอด อย่าไปเด้อ อย่าไป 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 ไปเต็ก เดือดร้อนไผล่ะบัดนี้ บอกบ่ฟังบัดนี้ ฮ้ายบัดเครียดอีกบัดนี้ แน่ มันเป็นแบบนั้นไง บอกบ่ฟัง อย่าไป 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 แฮงไป ซ้ำบอกให้ไป ไปซะเด้อ ซ้ำบอกให้ว่าจังซี่ล่ะแม่ นะ อันอย่าไป อย่าไป ไปเต็ก เดือดร้อนไผล่ะบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ <coughs> เห็นไหมล่ะ มันหลายเรื่องหลายราว ตอนนี้ก็เป็นยังไงครับ เป็นยังไงล่ะ ไปสิแตกข้าวด้วยกันไม่เกิน 2 วัน <laughs> เป็นจั่งใดมันได้เรื่อง <laughs> นี่นะ กูโดนคดีเพราะมึงนะ กูโดนสองหมายเพราะมึง <laughs> แล้วแต่หัวมึงแล้ว มึงซวยเองเนาะ นะ มึงจะมาโทษคนนั้นคนนี้ เอา มึงโดนคดีแล้วมึงจะให้เขาช่วยบ่ อีห่ามึง <laughs> เอา มึงโง่เองนะ ไผบีบคอมึงไปเว้า มึงก็ฮู้จักอยู่แต่ว่า คือว่าเป็นจอมยุทธ จอมยุทธ คือว่าจอมแตดเนี่ย กูว่า <laughs> บ่แม่นจอมยุทธ จะแม่นแต่จอมแตด <laughs> โอ้ย จะจอมยุทธสิเป็นจังซี่บ่ ก็สิได้หมายจับติ อีโง่ อีปึก เฒ่าหลายซั่วหลายซื่อเนาะ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่า <laughs> ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดเหิง <laughs> มึงซั่ว มึงปึก อีห่ามึงนะ โง่นะครับ พี่น้อง FC <laughs> คุณชลดาพูดภาษากลางหน่อย คนใต้ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> นะ ภารโรงมากะงงกะสิตาย มันเป็นจั่งใดกะไอ้โตมะเร็ง <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะครับ <laughs> นะ มันเป็นแบบนั้น หนีข้ามฝั่งไปแล้ว โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง หนีไปไสอีก <laughs>